เทคนิคการใช้เบรกจักรยานเสือหมอบระดับโปร จะใช้เบรกให้น้อยที่สุด มีผลช่วย save แรงในการปั่นจักรยานจริงหรือไม่ ใช่ การใช้เบรกให้น้อยที่สุด ช่วยประหยัดพลังงาน และรักษาความเร็วได้ดีขึ้น นี่เป็นเทคนิคที่นักปั่นระดับโปรใช้กันเสมอ ซึ่งมีเหตุผลและหลักการดังนี้ทำไมการใช้เบรกน้อยลงช่วย save แรง ลดการสูญเสียโมเมนตัม ทุกครั้งที่เบรก ความเร็วจะลดลง และต้องออกแรงปั่นมากขึ้นเพื่อเร่งกลับไปที่ความเร็วเดิม ถ้าสามารถเข้าโค้ง หรือไหลไปตามเส้นทางได้โดยไม่ต้องเบรกบ่อย จะช่วยรักษาความเร็วและประหยัดพลังงาน การเบรกมากไปทำให้เสียพลังงาน พลังงานที่สะสมจากการปั่นจะสูญเสียไปเป็นร้อนผ่านระบบเบรก นักปั่นระดับโปรใช้เทคนิค เบรกให้น้อย แต่เบรกให้ถูกจังหวะ เพื่อให้เสียพลังงานน้อยที่สุด ถ้าเบรกมากเกินไป จะต้องเร่งออกตัวใหม่บ่อยขึ้น ซึ่งใช้พลังงานมากกว่าการรักษาความเร็วคงที่ โดยเฉพาะในการแข่งระยะไกล การเร่งบ่อยจะทำให้หมดแรงเร็วขึ้น เทคนิคใช้เบรกให้น้อยแต่มีประสิทธิภาพ ใช้การวางลายเข้าโค้งแทนการเบรก เข้าทางโค้งให้ถูกต้องเพื่อให้โค้งกว้างขึ้นและไม่ต้องเบรกหนัก ลดความเร็วล่วงหน้าก่อนเข้าโค้ง แล้วปล่อยให้ไหลออกจากโค้ง โดยใช้แรงเหวี่ยงแทน ใช้เกียร์ช่วยแทนเบรก แทนที่จะเบรกแรงๆ ให้ใช้เกียร์หนักขึ้นเพื่อช่วยหน่วงความเร็วเล็กน้อย วิธีนี้ช่วยให้ขาไม่หยุดปั่นทำให้ยังรักษาจังหวะได้ ใช้ร่างกายช่วยลดความเร็ว Air Braking ยกตัวขึ้นจากแฮนด์เล็กน้อยเพื่อปะทะลม ช่วยให้ชะลอความเร็วโดยไม่ต้องใช้เบรก เทคนิคนี้ใช้บ่อยในทางลงเขาหรือเมื่ออยู่ใน peloton สรุป ใช้เบรกให้น้อย save แรงได้จริง ถ้าเบรกบ่อยจะเสียพลังงานมากขึ้น เพราะต้องเร่งความเร็วใหม่เสมอ เทคนิคการเข้าโค้ง การใช้เกียร์ และการใช้ร่างกายปะทะลม Air Braking เพื่อช่วยหน่วงความเร็ว ช่วยลดการใช้เบรกได้ นักปั่นระดับโปรจะเบรกให้น้อยแต่แม่นยำ เพื่อรักษาโมเมนตัมและปั่นได้มีประสิทธิภาพที่สุด